สวัสดีค่ะ อยู่กับปัดปัทมาหล่อหลอมตัวแทนประกันชีวิตและผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไปค่ะ วันนี้เราเจอกันในหัวข้อของสิทธิลดหย่อนภาษีของประกันชีวิตแบบบำนาญ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็ได้รู้จักประกันชีวิตบำนาญและทราบแล้วว่าสามารถที่จะใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้เพิ่มอีก สองแสน บาท รวมเป็น สามแสน บาทในหมวดของประกันชีวิตนะคะ แต่บางท่านก็ยังไม่ทราบว่าเอ๊ะมีประกันบำนาญด้วยหรือ หรือว่าใช้สิทธิลดหย่อนยังไง วันนี้เราไปดูกันเลยค่ะโดยสิทธิลดหย่อนภาษีประกันชีวิตนะคะ จะมีอยู่สองแบบด้วยกันก็คือเบี้ยประกันชีวิตแบบทั่วไปกับเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญค่ะ โดยเบี้ยประกันชีวิตแบบทั่วไปจะสามารถใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ และรวมกับเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญสามารถที่จะใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สองแสน บาท และต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ซึ่งต้องเสียภาษีนั่นเองค่ะ และเราก็มีทิปนะคะ กรณีที่ไม่เคยซื้อประกันชีวิตแบบทั่วไป หรือว่าใช้สิทธิประกันชีวิตแบบทั่วไปไม่ถึง หนึ่งแสน บาท สามารถที่จะนำเบี้ยประกันบำนาญไปลดหย่อนส่วนที่เหลือให้เต็มสิทธิ์ แล้วจึงนำมาลดหย่อนเพิ่มได้อีก สองแสน บาท รวมสูงสุดถึง สามแสน บาทนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างคุณร่ำรวยมีรายได้รวมต่อปีอยู่ที่ สองล้านห้า และได้ซื้อหน่วยลงทุนกองทุนรวม อาร์ เอ็ม เอฟ ไว้ที่ สามแสน บาท และมีค่าเบี้ยประกันชีวิตแบบทั่วไปอยู่ที่ต้องจ่ายปีละ หกหมื่น บาทนะคะ คุณร่ำรวยต้องการที่จะทราบว่าสามารถที่จะซื้อประกันชีวิตแบบบำนาญได้อีกเป็นจำนวนเท่าไหร่ เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีสูงสุด โดยมีวิธีการคำนวณดังนี้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราตรวจสอบสิทธิ์ของประกันชีวิตแบบทั่วไปก่อน ซึ่งสิทธิ์ลดหย่อนภาษีสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แต่ว่าคุณร่ำรวยค่ะ ซื้อประกันชีวิตแบบทั่วไปไว้เบี้ยประกันปีละ หกหมื่น บาท ดังนั้นจึงคงเหลือสิทธิ์ของประกันชีวิตแบบทั่วไปนะคะ ก็คือ หนึ่งแสน ลบ หกหมื่น เท่ากับ สี่หมื่น บาท ทีนี้เรามาตรวจสอบสิทธิ์ ขั้นที่สองค่ะ ก็คือตรวจสอบสิทธิ์ของประกันชีวิตแบบบำนาญ โดยมีเงื่อนไขนะคะ เพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไข เงื่อนไขข้อที่หนึ่งก็คือ ต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ ซึ่งต้องเสียภาษี กรณีนี้รายได้รวมต่อปีอยู่ที่ สองล้านห้า วิธีการคำนวณก็คือเอา สองล้านห้า คูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เอาพักไว้ก่อน กรณีที่สอง เมื่อนำไปรวมกับเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชน กองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช และกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ จะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท แต่คุณร่ำรวยค่ะ มีการซื้อกองทุนกองทุนรวมนะคะ อาร์ เอ็ม เอฟ ไปแล้ว สามแสน บาท ดังนั้นจากการตรวจสอบสิทธิ์ทั้งสองเงื่อนไขอะค่ะ ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ประกันชีวิตของประกันบำนาญได้เต็มสิทธิ์อยู่ที่ สองแสน บาทนะคะ คือประกันบำนาญยังสามารถใช้สิทธิ์ได้เต็มนะคะ สองแสน บาท โดยนะคะ เมื่อนำทั้งสองสิทธิ์มารวมกัน คุณร่ำรวยสามารถซื้อประกันชีวิตแบบบำนาญเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีสูงสุดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาท มาจากไหนนะคะ มาจากกรณีแรกสิทธิประกันชีวิตยังใช้ไม่เต็มนะคะ เหลืออีก สี่หมื่น บาท สามารถเอาประกันบำนาญมา มาสวมสิทธิ์เพื่อง่ายมา มาใส่สิทธิ์ตรงนี้ก่อนนะคะ สี่หมื่น บาท และสิทธิ์ของประกันบำนาญอีก สองแสน บาท รวมเป็น สองแสนสี่หมื่น บาทนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือเป็นสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีกรณีประกันชีวิตแบบบำนาญที่เรายกตัวอย่างมาให้ดูกันค่ะ และปัจจุบันนะคะ กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตก็ได้มีการออกแบบผลิตภัณฑ์ประกันบำนาญนะคะ บำนาญสมาร์ท เก้าสิบห้า นะคะ โดยสามารถที่จะเลือกวัยเกษียณ สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเลือกรับบำนาญตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า หรือว่า เจ็ดสิบ ปี ทั้งนี้ค่ะ ในการวางแผนการชำระเบี้ยประกันสามารถที่จะเลือกจ่ายเบี้ยได้แบบตรงใจ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายแบบสั้น หก ปี หรือว่าทยอยจ่ายจนถึงเกษียณนะคะ เบาๆ จนถึงอายุ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า หรือว่า เจ็ดสิบ ปีนั่นเองค่ะ และยิ้มรับบำนาญสูงสุดถึงปีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์บำนาญรวมสูงสุดถึง แปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์นี้นะคะ จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของทุนประกันชีวิตแต่ละแบบมีความแตกต่างกัน อันนี้เราต้องมาคุยกันในเรื่องของผลประโยชน์แต่ละแบบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนเกษียณนะคะ สามารถที่จะมั่นใจด้วยผลประโยชน์เงินบำนาญนะคะ ยาวนานถึง เก้าสิบห้า ปีนั่นเองค่ะ และสนใจรายละเอียดในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ เพิ่มเติมอยากดูข้อเสนอสามารถที่จะติดต่อปัดตัวแทนประกันของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตได้ตามรายละเอียดดังนี้เลยค่ะ